คุณเป็นคนหนึ่งไหม ที่รู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดายท่ามกลางชีวิตที่ดีพร้อม ไม่ว่าจะเป็นเกียรติยศ ชื่อเสียง เงินทอง และผู้คนรายล้อมคุณมากมาย ลึกๆแล้วคุณก็รู้ใช่ไหม ว่าคนเหล่านั้นต้องการเพียงผลประโยชน์จากคุณ และไม่ได้ยอมรับในตัวตนอย่างที่คุณเป็นอย่างแท้จริง แต่คุณกลับรู้สึกดีกับคนเพียงแค่คนเดียว ที่เขารักเป็นกำลังใจและอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ไม่ว่าคุณจะเป็นอย่างไร ไม่ดีกับเขาแค่ไหน หรือแม้กระทั่งในวันเวลาที่คุณไม่มีเงิน ไม่มีผลประโยชน์ใดๆให้เขา เขาก็อยู่เคียงข้างคุณ ถ้าคุณมีคนอย่างนี้อยู่กับคุณแล้ว จงรักษาเขาไว้ให้ดีนะคะ